อันนี้เอาเครื่องสำอางไว้ในรถหรือเปล่าคะเครื่องสำอางมันร้อนอุ่น
มึงเงียบก่อนทุกคนจะได้ทัน มึงพูดไปก็คือไม่ได้ทาน
หยาบคายได้ค่ะ
ไม่เอาอะค่ะ
ทำไมคะ
รายการเขาหยาบอยู่แล้ว
แล้วก็พอออกมา แล้วเป็นบียืนอยู่หน้าห้องแต่งตัว
พูดอย่างนี้ก็ได้แรงๆจะได้ออกเลย ไม่ออก
ไม่ออกยืนร้องไห้อีก
สวัสดีค่ะแฟนรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะหวานก็มีเรื่องตื่นเต้นและเรื่องเซอร์ไพรส์กับทุกคนมากๆเลย เพราะว่าวันนี้นะคะร้องข้ามกำแพงเทปนี้เนี่ยหวานจะบอกว่าเป็นเทปหยุดโลกเลย
แฟนๆของศิลปินดารานักแสดงสองท่านเนี้ยรอคอยวันนี้แน่นอนนะคะนั่นก็คือ
พี่บีกับพี่คริสนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นหน้ากำแพง ก็เลยทำให้เกิดความเอะใจว่า เอ๊ะแล้วหลังกำแพงจะเป็นใคร แต่เดี๋ยววันนี้เราตามดูพี่คริสกันก่อนเลยค่ะว่าตอนนี้พี่คริสแต่งหน้าทำผมอยู่ในนี้นะ ไปค่ะ
มาถึงแล้วเราก็เริ่มเลยเหรอคะพี่คริส
ไม่พี่มาตั้งแต่บ่ายบ่ายสอง
อ๋อ
พี่มาพอดีมาประชุมก่อน
ในมาผู้ผู้บริหารสาว ซี อี โอ สาว ซึ่งวันนี้เราโดนมาร้องข้ามกำแพงอีกแล้วพี่คริส
จริงๆ นี่ถ่ายอยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวไฮ
เรามาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ละ
สี่จ้าโอ้ย
เอ้าพี่มาแล้วค่ะ
พี่ยิมสวัสดีค่ะ
ก็เปลี่ยนเสื้อด้วยเหรอ
เอาตรงนี้เลยได้ไหม
เอาอีกแล้วนะ ให้ฉันออกอากาศในสภาพนี้อีกแล้วนะ
สตูดิโอ
ไม่เปิดไฟไม่กลัวศิลปินตาบอดเลย
อุ๊ย อันนี้เอาเครื่องสำอางไว้ในรถหรือเปล่าคะเครื่องสำอางมันร้อนอุ่น
ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อมาเมื่อกี้ครับแม่
อ๋อ
เขาเครื่องอบฆ่าเชื้อ
อ๋อ
ไม่ร้อนเลย
ไปสะบัดเย็นมาแล้วแม่
ไม่ได้แต่งงานนะเอาใหญ่เลยนะ
เป็นเล่นเป็น
ติดเล่น
ติดเล่น
ตั้งใจทำงานเหรอ
ไม่ถึงมอสหรือใคร
หนีบอะไร
หายนะคะ
อุ้ย หืมยังไงพี่คริส
บอกแล้วไงว่าอย่าจ้างมัน
ถ้าเจอคนใหม่อ่ะพูดยังไงมั่งแบบว่าอธิบายขั้นตอนของเรา
วางแปรงแล้วก็เก็บกระเป๋ากลับบ้าน
ไม่ใช่ลองดูลงตาก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ลงผิวเหรอคะ
ก็ทุกอย่างที่เราแต่งบนเปลือกตาเนี่ย มันก็จะมีทั้งฝุ่นทั้งอายแชโดว์ที่มันร่วงลงมา มันก็จะทำให้เลอะผิว เราจะได้ไม่ต้องแบบมาเก็บทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือลงผิวทีเดียวมันจะได้สวยทีเดียวไงคะ
อ๋อ แล้วมันจะโอเคมันจะกลืนกันใช่ไหมคะ
คือให้โอเคมันก็โอเคอะเนาะ
โอ๊ยผู้ช่วยรู้สึกยังไงกับการมีอ่าแม่เป็นคุณยิม
ก็ตลกดี
ไม่ใช่สายตลกนะ สายอะไร
ให้ดูใหม่ฉันเป็นนางเอก
เขาเขาแต่งลิซ่านะคะขอโทษขอโทษค่ะ
ว้าว
portfolio แบบโอ้โห
โอ้โห
ใครมาหลังกำแพงมา ไปดูคน
เราเราเดาออกปะ
ไม่ออกศูนย์เท่ากับศูนย์
อลิเดีย
ไม่แน่เพราะว่านางอยู่ดีก็ ดี เอ็ม มา
ตัดฟิว
มันมีอะไรคะยิม
มีความว่าสุด
ยิมหมอมึงทำเป็นหรือเปล่า
โอ้โห
คิวเหวี่ยงมากอีเจ้าอายไลเนอร์คือตกหู
อันนี้คือตบคนหรืออะไรครับ คิ้วเหวี่ยงมากอายไลเนอร์กกหู อันนี้คือ ไอ ซี ยู นะแม่นะ
ไอ ซี ยู
In your area เพราะเนี่ยยิมอ่ะเขาเบิ่งไว้แล้วเนี่ยเขามีสีชมพูไว้ให้แล้วเนี่ย
ไทยมา
พี่นัทคะถ้าไม่รอดเราค่อยว่ากันใหม่คุณเป็นลักษณะไหนก็อกตัดตัดธรรมดาหรือว่าไง
ก็อกตัดสีดำ
ไม่แต่หนูมุกนะ พี่นัทเอาเหมือนเดิมก่อนอันนี้ไว้วันอื่นได้ไหม
มึงมึงยุ่งอย่าทำอะไรแก่นะ
หนูมุกค่ะไม่แก่
นี่คือสิ่งที่หวานเป็น reference ที่พี่นัทดูค่ะ
รำคาญหวานดูในกระจกน่ารักมาก
เป็นคนเห็นก่อน
ไม่เคยเห็นตรงนี้มาก่อนเลยเมื่อกี้หนูนั่งนั่งแบบคุยกับพี่นัทเลย
เล่นละครเยอะ ทีมชอบข้างไหน
ฉันคิดทรงนี้เอง หนูคิดเองทั้งหมด
ช่วยย้อนภาพกลับไปด้วยค่ะ เรามีหลักฐานอยู่แล้วเนาะ
ดูสิเดี๋ยวดูสิเขาแต่งหน้านะเขาเงยขึ้นไปยิ้มกับกล้องเกิ้งอะไรอย่างเงี้ยน่ารักไปหมดเลยเหมือนกันเลยอ่ะ
พี่นัทเอาเหมือนเดิมก่อนอันนี้ไว้วันอื่นได้ไหม
โอ้ย
เอาจริงปะ
มึงเงียบก่อนทุกคนจะได้ทัน มึงพูดไปก็คือไม่ได้ทาน
แต่ตั้งแต่มึงเดินเข้ามาในห้องเนี่ยไม่มีเสียงเงียบอีกเลยนะ Hwanjeab
มึงพูดเยอะที่สุดเลย
พรุ่งนี้เราจะไม่ไฟไหม้เนาะยิ้มอยากถ่ายรูปสวยๆไฟไหม้เหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรวะ
เป็นเพราะเรา
ปาก Hwanjeab เออมันเลยแบบ
โบเนี่ย
ช้าเพราะอะไร
ช้าเพราะอะไรพูด
ปกติจะไม่ไป
ไฟลนอีกแล้วฮะ
สี่ชั่วโมงก็ไม่เคยทัน แต่ถ้ารีบแล้วบอกว่ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวทันนี่เพลงเราแล้วนี่
สวัสดีครับแต่งตัวเหมือนไม่ได้นัดกันเลย แต่งตัว
ไม่ได้นัดก็ไม่ได้นัด
คนหนึ่งแบ๊วสุด คนหนึ่งเป็นมาดามสุด
ปนท
แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลยนี่ตัวฉันเองหรือเปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ ที่เดินมาหา เข้ามาค้นใจ
สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
นี่บอกจะเฉลยให้นะ
ออฟรู้แล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวจะช่วย
ไม่รู้แต่ช่วยไงช่วย
แกจะบอกความจริงพวกฉันใช่ปะ
บอกความจริง
โอเคเธอบอกความจริง
พี่คิดเช็คไมค์หน่อยครับพี่
สวัสดีค่ะแปดเก้าสิบ
พี่บีมั่นใจมากไม่ใช่หรอตอนแรกอ่ะ
เราพอนึกออกละคนหนึ่งนาวินต้า
พี่มีเมียหรือยังคะ
น้องจะจีบพี่เหรอคะ
ก็ถ้าพี่ไม่มีหนูก็จะจีบค่ะ
หนูมีแล้วนี่จะจีบพี่ได้ไงล่ะ
ไม่เป็นไรส่งหนูไปก็ได้ค่ะ
พี่ฟุกหรือเปล่า
ไหนบอกจะบอกความจริงไง นาวินต้า ตาทะลักเลย
มีน้ำทิพย์
ใช่เราว่าใช่
พี่คริสรอบนี้เราถือว่าทำความสำเร็จนะกับพี่บีอ่ะ
พี่บีเป็นคนทายค่ะพี่บีเก่งมากใช่
ผมนี่โกหกไม่ทันเลยฮะ
ไม่ทันได้โกหกเลยเนาะพี่ต้า
รู้ได้ยังไง
ก็ดูจาก
เสียงเขาบอกว่าเสียงอะแล้วก็ดูจากคำใบ้
ข้าวของเราค่ะเป็นเทปนี้เป็นยังไงบ้างแบบว่าได้มาเจอกันอะไรอย่างนี้
ก็ดีค่ะเพราะว่าเป็นการแบบมาเล่นเกมครั้งแรกกับบีคริสนะคะแล้วก็พี่ต้านะคะก็มาเป็น guest ให้เรานะคะอยู่หลังกำแพงรู้สึกแบบว่าสนุกสนานมากค่ะ
สนุกดีครับ
ใช่ค่ะ
เป็นทีมที่ดีค่ะเพราะว่าครั้งนี้คือบีตอบหมดเลยสมมติถ้าเกิดว่ามีร้องข้ามกำแพงครั้งหน้ากลับมาเดี๋ยวต้องเป็นตาเราแล้วขอบคุณพี่ต้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Enjoy enjoy
จอยจอยยังไงพี่ออฟว่าไงนี่สับปากพี่ออฟว่าไงหยาบคายได้ค่ะ
ไม่เอาอะค่ะ
ทำไมคะ
รายการเขาหยาบอยู่แล้วอะค่ะ
พี่หวานนี่บอกว่านี่สับปากหวานเจี๊ยบหยาบคายได้ตามสะดวกเลย
ไม่เอาเพราะว่ารายการเขาหยาบอยู่แล้วอะค่ะ
มากเลย อยากให้พูดถึงจุดเริ่มต้นของบีคริสเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
บอกตามตรง ทะเลาะกันในใน
รายการหนึ่งให้บีชี้แนะไหมการที่เด็กจะเข้ามาในห้องนี้ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องเหมือนอาทิตย์ที่แล้วไงที่คริสทำอ่ะ
ช่วยสร้างมันมากกว่านี้ทำให้คนดูทั้งบ้านเขาเห็นมากกว่านี้
หลายคนจะมาถามตลอดเลยนะบอกว่า
เซ็ตหรือเปล่า
เซ็ตหรือเปล่าเออบอกมันไม่
ไม่ได้
เซ็ตนะ
เหมือนแบบแค่ใน
ใช่กดกดไอ้กดอะกดจริงไอ้ที่เห็นนั้นจริงหมดเลยนะเป็นความรู้สึกจริงแต่ว่าพวกเราอะต้อง professional พอเนอะอย่างพี่เกดบีคริสอย่างเงี้ยก็ต้องคิดว่ามันเป็นกีฬาจริงๆอะพอบีถ่ายห้องดำเสร็จปุ๊บทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเข้าห้องทุกคนแยกบีก็กลับบ้านพี่เกดก็กลับบ้านคริสอะต้องสอนแคมเปญต่อซึ่งคริสต้องอยู่ถึงประมาณสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็สอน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 ไป แล้วก็พอออกมา แล้วเป็นบียืนอยู่หน้าห้องแต่งตัว
เหมือนมาง้อแฟนอะ
แล้วนี่ก็คือแบบเครียดมาก
แบบเรียก <laughs> คริสคริสโอเคไหมคริสอยู่เปล่าอะไรเงี้ยร้องไห้โกรธอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นน่ะเราก็แบบเป็นภาพจำแบบโอ้โหทำเขาร้องไห้รู้สึกเสียใจรู้สึกผิดมากๆก็เลยไปขอโทษ
ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้โกรธนะ แต่แค่รู้สึกว่าทำไมบีถึงทำกับเราแบบรุนแรงขนาดนี้ คือมันแค่รายการเองอะคริสก็บอกตัวเองอยู่เสมอไงว่าแบบเฮ้ยงานก็คืองานนะเราต้อง professional พอ แล้วทุกคริสเชื่อว่าที่มัน success อะในซีซั่นสองกับสามอะเพราะทั้งเกทั้งพี่เกดทั้งบีทั้งคริสอะมันคิดแบบนี้ไง
ตอนนั้นที่พูดไปอะเพราะว่าแบบแบบตกใจที่เข้ามานึกออกป่ะอยู่เอ๊ะทำไมวะ สคริปต์ไม่ทันพูดไงดีให้เขาบอกไปอะทำยังไงดีให้เขาแบบรู้สึกแบบเอ้ยไปไปไปเลยแล้วพูดอย่างนี้ให้ได้แรงๆจะได้ออกเลย ไม่ออก
ไม่ออกยืนร้องไห้อีก แต่ถ้าเกิดบอกว่าคริสตีโจทย์ผิด แล้วทำให้คริสทำให้เด็กคริสออกคริสก็พยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว แต่ตอนนั้นคือขาแข็งไปหมดแล้วคือทำอะไรไม่ได้นอกจาก กลับไปดูเทปตัวเองอะในละครทำไมฉันไม่ร้องไห้ได้สวยขนาดนี้
เหตุการณ์วันนั้นก็คือเกิดกระแสคู่จิ้นบีคริสขึ้นมาจากคืนนั้นเลย
ไม่รู้อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกมา แล้วก็มองหน้ากันแบบ
งงปะงง
คนเราเขาจะจิ้นกันจากที่เราทะเลาะกันหรอ
คิดกลัวอาจจะกลัวว่าเราทะเลาะกันหรือเปล่าก็เลยพยายามจะให้มัน soft ก็เลยแบบจับจิ้นเลยดีกว่าเขาจะได้แบบ ถ้าเขาทะเลาะกันเขาอาจจะไม่ทะเลาะกันแล้วหรืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราเราก็ไม่ได้ทะเลาะกันแบบข้างนอกอยู่แล้ว
แต่ว่าที่เกิดขึ้นคือมันคือเรื่องจริงนะขนาดนั้นมันจริงนะ แต่แค่พอ cut แล้วอ่ะพวกเราใช่ แต่ดีใจนะที่จิ้นกับบีอ่ะนึกออกปะคือหมายความว่ายังเป็นเพื่อนไงเข้าใจปะคือหมายว่าถ้ามันไม่แบบเป็นคนที่ไม่รู้จักเลย ยิ่งต้องสงสัยเขาอีกว่าเอออันนี้จิ้นจากทะเลาะอันนั้นจิ้นจากอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
ให้ทั้งคริสและก็บีอะค่ะพูดถึงแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจ support บีคริสหรือว่าบีเดี่ยวหรือคริสเดี่ยวทั้งหมดเลยดีกว่า
ก็ขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่คอยจิ้นเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราเสมอ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร ก็พยายามจะแบบจับโยงให้เรามาจิ้นกัน คือเราก็รู้สึกดีแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับการทำงานของเราด้วยค่ะขอบคุณมาก
ก็ขอบคุณ แฮชแท็ก บีคริส มากนะคะ เพราะว่า เจ็ด แปด เก้า ปีก็คือเห็นเขา anniversary กันตลอดเลยอย่างเงี้ย วันนี้ดูสับปากหวานเจี๊ยบแล้วก็ขึ้น แฮชแท็ก บีคริส ให้อันดับหนึ่งให้ชื่นใจ
ไม่นะเชื่อแบบตอนที่หวานขายทีมงานที่เนี่ยว่าเอาคู่นี้สิอีกคู่นี้มันคู่หยุดโลกเขายังไม่ get เลยอะจนเขาไป search ดูต่างๆเขาบอกอ่ะพี่หวานหนูเอาแล้ว
นั่นหมายความว่าแฟนคลับที่ใส่ แฮชแท็ก บีคริส คือมันทำมันทำให้สร้างงานให้ คริสเหรอ อ๋อ อ๋อ งั้นเป็นหน้าที่พวกเธอแล้วจ้ะ ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือเป็นเพื่อนที่พูดอะไรก็จะเข้าใจ สมมติถ้ามีเรื่องอะไรอ่ะเราวิ่งไปบอกเฮ้ยบีแบบหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยบีจะเข้าใจเลยเหมือนที่เคยเป็นมาค่ะ ก็ขอบคุณบีมากที่เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอยู่เคียงข้างเสมอ
คริสก็เป็นคนที่จริง ๆ เจอกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ใช่
เห็นมานานแล้วแล้วก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้มีพลังในการใช้ชีวิต แล้วก็ขอให้ได้แฟนดี
ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณสับปากหวานเจี๊ยบมากนะคะ ที่อุตส่าห์มาทำเทปนี้กับพวกเราค่ะ แล้วก็ขอบคุณ
Forever ค่ะ
ขอบคุณบีคริส
ๆ ขอบคุณมากเลยที่มาวันนี้ด้วยมามาเนี่ยมารายการด้วยกันสนุกดีเนาะแล้วก็เย้ใครถูก
จริงๆ เจอกันบ่อยๆเก่งมาก พี่บีเก่งมาก
คราวหน้า
เก่งมากจริง
เขาได้ถ่าย
เก่งมากโอเคขอบ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเจอกันนะจ๊ะ
มา
บีเก่งมากจริงๆ